ครับผมสวัสดีครับผมวีรพันธ์ฉันแต่งครับผมเป็นเซลล์แล้วก็เป็น project engineer ของบริษัท KMT ครับ ก็คือถ้าลูกค้าท่านไหนเนี่ยสนใจเกี่ยวกับอุปกรณ์หรือว่าสินค้าหรือว่าต้องการให้ผมเข้าไปดูหน้างานหรือว่าปรึกษาโปรเจกต์เนี่ยก็จะต้องคุยแล้วก็เจอกับผมเป็นคนแรกๆแน่นอนครับผม โดยวันนี้ผมก็จะรับหน้าที่ในการบรรยายหัวข้อในหัวข้อ OEE แล้วก็ตัวตู้ control อัจฉริยะครับผม เราก็มาเริ่มกันที่ตู้ control ระบบ OEE กันก่อนเลยครับ ครับผมขอสไลด์ด้วยครับ ครับผมนี่ก็คือ OEE ชื่อเต็มของมันก็คือ Overall Equipment ครับผม Effectiveness เป็นวิธีการวัดประสิทธิภาพประสิทธิผลโดยรวมของเครื่องจักรครับผม ใน โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆครับผมโดยค่าของมันที่วัดได้เนี่ยจะออกมาในรูปแบบของเปอร์เซ็นต์ โดยเราก็จะมาดูเปอร์เซ็นต์กันว่าในแต่โรงงานของท่านเนี่ยอยู่ที่ rank ไหนหรือว่าระดับไหนนั่นเอง โดย ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วครับว่าวัดประสิทธิภาพประสิทธิผลโดยรวมของเครื่องจักรก็คือจะต้องมีหลายๆค่ามาประกอบกันโดยค่าหลักของมันก็คือ ตัว A availability ก็คืออัตราการเดินเครื่อง P performance ก็คือประสิทธิภาพของเครื่องจักร Q quality ก็คือ คุณภาพของผลผลิตนะครับ โดยทั้ง3เนี่ยก็จะนำค่ามาแล้วก็ประมวลผลออกมาเป็น OEE แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมารู้กันว่า มันจะประมวลผลอย่างไรครับผม ที่มาของมันก็คือเริ่มจากปี 1960 ครับผม ทางระบบ TPM เนี่ยนำเข้ามา ชี้วัดประสิทธิภาพของเครื่องจักรในโรงงาน ก็เลยเป็นการช่วยประเมินประสิทธิภาพและก็ประสิทธิผลของเครื่องจักรและสามารถนำข้อมูลต่างๆเนี่ยมาปรับปรุงเครื่องจักรให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ครับผม หลังจากเรารู้ที่มาแล้วก็คือเราจะมาคำนวณหาค่า OEE กันว่าค่า OEE เนี่ยจะคำนวณอย่างไร เราก็จะมีโจทย์มาเป็นเครื่องจักรอยู่3แบบเครื่องจักร A เนี่ยก็คือจะเป็นเครื่องจักรในอุดมคติของหลายๆท่านเลยก็คือ เป็นที่ต้องการแล้วก็หลายๆท่านเนี่ยอยากได้ให้มีเครื่องจักรเครื่องนี้อยู่ในโรงงานเครื่องจักร B แล้วก็ C ก็คือจะให้เห็นความแตกต่าง ของแต่ละเครื่องจักรครับผม ก่อนที่เราจะมาคำนวณ เราต้องมาเข้าใจ concept ของมันก่อน โดยจะมีค่าอยู่ 9 ค่าที่ทุกคนควรจะรู้ครับผม ก็คือ 1 ก็คือ calendar time ก็คือเวลาที่เราเริ่มงานจนถึงเวลาที่เราเลิกงาน อันนี้ทุกท่านทราบอยู่แล้ว ใน calendar time เนี่ยก็จะประกอบด้วย working time บวก planned stop ครับผม working time ก็คือเวลาที่เราทำงานจริงๆ แล้วก็ส่วน planned stop เนี่ยก็คือเวลาที่เราหยุดโดยที่มีแผนไว้ล่วงหน้าแล้ว เช่นพักกลางวันหรือว่าการประชุมเป็นต้นนะครับผม โดยที่ใน working time เนี่ยก็จะประกอบด้วย loading time และก็ load time loading time เนี่ยก็คือเวลาที่เครื่องจักรทำงานจริงๆ ส่วน load time เนี่ยก็คือเวลาที่เครื่องจักรไม่สามารถทำงานได้ครับผม มาต่อค่าที่ 6 นะครับผมเป็น total yield ก็คือผลผลิต ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเวลานั้นๆ 7 standard production ก็คือค่ามาตรฐานที่เครื่องจักรควรจะทำได้ในเวลานั้นๆครับผม โดยค่าเนี่ยก็จะมาจากค่า standard capacity คูณกับ loading time ท่านก็จะถามว่า standard capacity เนี่ยหามาจากไหนก็คือทุกเครื่องจักรเนี่ยก็จะมีอยู่แล้วมาจากคนที่ผลิต ที่สอบถามเขาได้เลยครับผมก็เขาก็จะมีมาให้แล้วก็คูณกับจำนวนที่มันทำงาน โดยค่าต่อมาก็คือค่าที่ 9 ก็คือ NC quality ครับผม ก็คือผลผลิตที่ไม่สามารถนำมา ใช้งานได้ครับผม หลังจากเราได้ 9 ข้อเบื้องต้นแล้วเนี่ย เราก็สามารถนำมาคำนวณค่า OEE ได้แล้วครับ โดยที่จากโจทย์นี้ ครับผมเราก็จะมาทำการคำนวณให้ดูเลย เปอร์เซ็นต์ A ครับผมเปอร์เซ็นต์ A สูตรของมันก็คือ loading time ส่วนด้วย working time คูณด้วย 100 ครับ loading time ก็คือเวลาที่เครื่องจักรทำงาน ส่วนด้วยเวลาที่ทำงานจริงๆ โดยที่เครื่อง A เนี่ย เวลาที่ทำงานของเครื่องจักรทำงานเนี่ยอยู่ที่ 480 และไม่มี เวลาที่เครื่องจักรหยุดทำงานเลย ก็คือ 480 ส่วนด้วย 480 บวก 0 คูณด้วย 100 ก็คือ 100% นั่นเองครับผม ส่วนเครื่อง B ก็ทำงานอยู่ 420 นาที โดยที่จะมีเครื่องจักรเนี่ย ไม่สามารถทำงานได้อยู่ 60 นาทีครับผม ก็คือ 420 ส่วนด้วย 420 บวก 60 ก็คือ 7 ส่วน 8 คูณด้วย 100 ครับผม ก็อยู่ที่ 85.71 และเครื่อง C ครับผม ทำงานเวลาที่เครื่องจักรทำงานจริงเนี่ย 240 ครับผม และก็ไม่สามารถทำงานได้ 220 ก็คือครึ่งต่อครึ่ง ค่าก็เลยจะออกมาอยู่ที่ 50% ครับผม ต่อมาครับผมเป็นเปอร์เซ็นต์ P ก็คือประสิทธิภาพของเครื่องจักร ก็จะสูตรก็คือ total yield คูณ 100 ส่วนด้วย standard production ข้อตรงนี้เราก็ต้องกำหนด standard production มาก่อนเนื่องจาก เรา ไม่ได้มีเครื่องจักรมา เราก็จะใช้เครื่อง A นั่นแหละเป็นค่า standard โดยที่ ค่า standard ของมันก็คือ 1,000 ส่วนด้วย 480 นาที หรือว่า 8 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นค่า standard capacity ของมันก็คือ 125 ชิ้นต่อ 1 ชั่วโมงครับผม แล้วเราก็สามารถนำมาคำนวณค่า P ได้ครับผม เพราะจากโจทย์เนี่ย เครื่องจักรเครื่อง A เนี่ยทำงานได้ 1,000 ชิ้นครับผมในระยะเวลา 8 ชั่วโมง ก็คือนำค่า standard capacity เนี่ย 125 คูณ 8 แล้วก็คูณ 100 ก็จะได้อยู่ที่ 100%เครื่อง B ผลิต ได้ 720 ครับผม ในเวลา 7 ชั่วโมง ก็นำ 125 คูณ 7 แล้วก็ 720 ส่วนด้วย 125 คูณ 7 คูณ 100 ก็อยู่ที่ 82.3% ครับผม และเครื่อง C ก็คือสามารถผลิตได้ 320 ในระยะเวลา 4 ชั่วโมง ก็คือ 125 คูณ 4 ก็จะได้เป็น 36 ส่วน 50 คูณ 100 ก็คือ 72%ครับผม เราได้ค่า P มาแล้ว เรามาหาค่าเปอร์เซ็นต์ Q เปอร์เซ็นต์ Q ก็คือวัดคุณภาพของผลผลิต ง่ายๆเลยครับผมก็คือเป็นผลผลิตทั้งหมดลบผลผลิตที่ไม่สามารถใช้งานได้ส่วนด้วยผลผลิตทั้งหมดคูณด้วย 100 อย่างข้อ A เนี่ยไม่มีผลผลิตเสียเลยก็จะเป็น 1,000 ลบ1ลบ0ส่วน 1,000 คูณ 100 ก็คือ 100% นั่นเอง แล้วก็ ข้อ B เครื่อง B ก็คือ 720 มีเสียอยู่ 112 ส่วนด้วยผลผลิตทั้งหมด 720 คูณ 100 ก็อยู่ที่ 84.44% ครับผม เครื่อง C มีของเสียอยู่ 120 ก็จะเป็น 360 ลบ 120 ส่วน 360 คูณ 100 ก็คือ 2 ใน 3 ก็ 66.67% นั่นเองครับผม หลังจากเราได้3ค่ามาแล้วครับผม เราก็จะสามารถคำนวณหาเปอร์เซ็นต์ของ OEE ได้ ก็ทุกค่าก็จะออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับผม ก็นำทั้ง 3 อันเนี่ยมาคูณกันได้เลย และหาเปอร์เซ็นต์ OEE ก็จะได้สูตรมาว่าเปอร์เซ็นต์ A คูณเปอร์เซ็นต์ P คูณเปอร์เซ็นต์ Q ครับผม ส่วนด้วย 10,000 ถามว่าทำไมต้องคูณด้วย 10,000 เพราะทุกตัวมีเปอร์เซ็นต์ เป็นส่วนอยู่แล้วก็คือ 1 ล้าน แล้วเราจะหาค่าเปอร์เซ็นต์ OEE ก็จะมี 100 อยู่ข้างบน เพราะฉะนั้นหารกันก็จะเหลือ 10,000 นำค่าทั้ง 3 มาหา 10,000 เนี่ยก็จะได้เป็นเปอร์เซ็นต์ OEE เกิดขึ้นครับผม โดยเครื่อง A จะอยู่ที่ 100% เครื่อง B จะอยู่ที่ 59.53% และเครื่อง C จะอยู่ที่ 24% ครับผมจะเห็นได้ว่าเครื่อง A เนี่ยประสิทธิภาพสูงมากครับผมและเครื่อง B เนี่ยก็ตามแรงที่เราได้ดูข้างต้นแล้วครับผมว่าก็คือทั่วไปครับผม 59% ส่วนเครื่อง C เนี่ย ก็คือ เป็นต้องปรับปรุงอย่างหนักเลยครับผม 24% หลังจากเรามาคำนวณแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าเปอร์เซ็นต์แต่ละข้อเนี่ยมันไม่เท่ากันสาเหตุหลักๆเนี่ยก็จะมาจาก สาเหตุ 16 ประการนี้ครับผม โดยที่ทางเราเนี่ยจะแบ่งหมวดหมู่ไว้ให้ก็คือ การสูญเสียที่เกิดจากเครื่องจักร 8 ประการ การสูญเสียที่เกิดจากเครื่องจักร 5 ประการของคน และ 3 ประการเกิดจาก การใช้ทรัพยากรเพื่อการผลิตครับผม ผมจะให้ดูเป็นข้อๆนะครับผม ที่เกิดจากเครื่องจักรก็เกิดจากการขัดข้องของเครื่องจักรการจากการเตรียมงานการฝึกการปรับตั้งก็คือการวางแผนนั่นเองแล้วก็สูญเสียจากการเปลี่ยนใบมีดการหยุดเล็กๆน้อยๆจากการเดินเครื่องครับผมการสูญเสียจากความเร็วสูญเสียจากการซ่อมแล้วก็สูญเสียจากการวางแผนหยุดเครื่องจักรครับผม แล้วก็5ประการจากคนก็จะมีสูญเสียจากการบริหารจัดการความสูญเสียเกี่ยวกับการจัดเตรียมงานการปรับตั้งโครงสร้าง การวางโครงสร้างการทำงานการสูญเสียจากการขาดระบบอัตโนมัติการสูญเสียจากการตรวจสอบและการปรับแต่งครับผม และ3ประการสุดท้ายเกิดจากการใช้ทรัพยากรผลผลิต ก็คือความสูญเสียที่ผลผลิตต่อวัตถุดิบความสูญเสียด้านพลังงานและก็ความสูญเสียของแม่พิมพ์หรือว่าอุปกรณ์การผลิตนั่นเองครับผมโดยผมเนี่ยก็จะสรุปมาให้เป็นแต่ละข้อเลยก็คือที่มีผลต่อเปอร์เซ็นต์ A จริงเกี่ยวกับอัตราการเดินเครื่องเนี่ยก็จะเป็นพวก machine downtime ครับผมมอเตอร์ไหม้สายพานขาดลูกปืนแตกระบบควบคุมอุณหภูมิไม่ทำงานระบบไฟขัดข้อง แล้วก็พวกรอวัตถุดิบรอคำสั่งรอการตรวจสอบหรือว่าขาดพนักงาน ที่อยู่หน้าเครื่องครับผมและเปอร์เซ็นต์ P ก็คือ ความสามารถประสิทธิภาพของเครื่องจักรก็จะเกิดจาก speed ของเครื่องจักรแกนหรือว่าเพลาครับผมหรือว่าความเร็วรอบสกรูแล้วก็การ cooling time ที่ใช้เวลามากเกินไป ส่วนเปอร์เซ็นต์ Q เนี่ยหลักๆเลยก็คือจากการเริ่มเปลี่ยนผลิตภัณฑ์หรือว่าหยุดจากการซ่อมหรือว่าการวางแผนไม่ดีในการผลิตครับผม ทั้งหมดนี้ ทาง KMT เนี่ยสามารถป้องกันได้ครับผมถ้าท่านไหนสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อมาได้เลยว่า ความสูญเสียของท่านเนี่ยใกล้เคียงกับข้อไหนและอยากจะแก้ไขมันมากก็ทางเราเนี่ยก็ จะรับเป็นที่ปรึกษาด้วยครับผม ต่อมาครับผม ก็คือ ถามว่าทั้งหมดเนี่ยการคำนวณที่ซับซ้อนเนี่ยราคาเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่โดยที่เริ่มต้นจะอยู่ที่ 13,900 เท่านั้นครับผมโดยจะประกอบไปด้วยฮาร์ดแวร์ก็คืออุปกรณ์แล้วก็จะมีค่าโปรแกรม โดยที่ 13,900 เนี่ยจะได้อะไรบ้างครับผม เนี่ยก็คือเราจะได้ครบเลยก็คือสามารถวัดอัตราการเดินเครื่องได้ วัดประสิทธิภาพการเดินเครื่องและก็วัดคุณภาพของผลผลิตได้ด้วยครับผม โดยที่เราจะรับข้อมูลจาก อุปกรณ์หรือว่าเครื่องจักรของลูกค้าครับผมเข้ามาที่ตัว PLC ตัวนี้ครับผมเป็น FC6A พัดครับผม ก็คือเราจะรับมาแล้วตัวนี้ก็จะเป็นประมวลผลครับผมแล้ว จุดเด่นของมันก็คือมีเว็บเซิร์ฟเวอร์ในตัวสามารถออนไลน์ได้ครับผมโดยที่ถ้าท่านต่อเน็ตให้มันเนี่ยมันก็สามารถคุยกับท่านได้หรือว่าออนไลน์สู่โลกภายนอกได้ครับผมก็นำค่าต่างๆขึ้นมาโชว์ทำให้ท่านเนี่ยเห็นได้แบบเรียลไทม์ก็คือ online monitoring การแสดงสถานะการทำงานของเครื่องจักรแบบออนไลน์โดยที่ ท่านอยู่ที่ไหนก็สามารถดูได้ครับผมว่าเครื่องจักรของท่านเป็นอย่างไรบ้างหรือว่าคนที่อยู่หน้างานไม่จำเป็นต้องเข้าหน้างานดูความผิดปกติจากข้างนอกหรือว่าที่ห้อง control ได้เลยครับผม และการติดตามสถานะของเครื่องจักรก็จะเป็นแบบเรียลไทม์ครับผม ก็คือถ้ามีการผิดพลาดหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นที่สำคัญสำคัญเนี่ยเราก็สามารถตั้งแจ้งเตือนได้ครับผม มันก็จะคุยกับท่านได้เลย แล้ว มันยังสามารถเก็บข้อมูลในรูปแบบของ Data Logging ได้ครับผมโดยตัวนี้จะเก็บไว้ใน SD card ที่อยู่ใน PLC ครับผม จะ export ออกมาเป็นตัว .csv file เป็นข้อมูลดิบของท่านเนี่ยสามารถนำมาคำนวณหรือว่า ตรวจสอบได้ว่าเวลาเนี่ยเกิดเหตุการณ์อะไรสำคัญสำคัญบ้างและท่านเนี่ยก็สามารถแก้ไข ปัญหาได้ครับผม ต่อมาเป็น Line Notify ก็คือเหมือนที่ได้โชว์ไปก็คือสามารถแจ้งเตือนผ่าน Line ได้ไม่ใช่แค่1ต่อ1นะครับผมก็คือสามารถเป็น LINE กลุ่มทำให้คนที่อยู่ในกลุ่มนั้นนะทราบแล้วก็ถ้ามีเหตุการณ์สำคัญเนี่ย ที่ควรแก้ไขเนี่ยก็คนที่อยู่ใกล้เนี่ยสามารถเข้าไปแก้ไขได้ทันเวลาครับ แล้วเราก็จะถามว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง 13,900 หน้าตาของ OE ก็จะประมาณนี้ครับผมที่เราได้ไปทำให้กับลูกค้ามาครับผม เชิญทุกท่านดูได้เลยครับ ครับผม ก็วันนี้ก็จบในส่วนของเรื่อง OEE เรียบร้อยแล้วครับผม